ก็อยู่สะเดาครับ ลอยดำมืดเลย <laughs> ขัดไฟเอาครับ โอ้ ลอยเต็มน้ำเลย ดำมืดเลย พูดนะ กลางคลองมหาศาล
เห็นหางแดงๆอยู่ตัวน้อย
เก็บมัน
เก็บให้หมด ของมาแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ทำนี่
เอาไปหยอดเลย
นะ
แรงมากผมไปเอา
ก็ได้ได้ได้อยู่เยอะซะทำนี่ ครับ เอาละครับเขียวแล้ว มีร่มอยู่แล้ว ปลาก็ล่องมา ตัวประมาณนี้ครับ รอดูครับว่ามีตัวใหญ่ไหม อือเต็มเต็มครับ ไปแล้วไปแล้ว พอได้อยู่ ครับ ของสำโรงครับ ลมมาครับ นั่นแดดออกแล้ว แดดออกก็พอเห็นตัวครับ ลอยมาก็คัดไซเอา เพราะตัวใหญ่กว่าจะลอยมานะก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ แดดออกก็มองเห็นครับลอยมาถึงแม้มันจะลม แต่ว่าถ้าลมทั้ง ไม่มีแดดเนี่ยโหมองไม่เห็นอะไรเลย มาก อืมตัวนั้นตัวใหญ่ครับ หันหลังให้ครับ โดนไหมครับโดนครับ ครับ โอ้โหสายวิ่งครับ โดนหางครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห มาเจออีกครับ ไม่ไหวครับมันร้อยเต็มเลยพี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
<laughs> เอ้า เต็มได้เยอะเหรอ
มันเต็มกระเป๋าเลยครับ
โอ้โหไม่เรียกกันเลยผมโทรหา
ไม่ใช่ผมลืมเอาโทรศัพท์เช้า
ผมโทรหานะ
กะว่าจะ
นั่นเล็กไหนวะ โทรไป
นั่นนะพี่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะพี่
ทางไหนครับ
ตรงเนี้ยตรงที่สูงๆเนี่ยลอยอยู่ตรงกลางเนี่ยเต็มเลยครับมีตัวใหญ่ๆ
อ๋อ เมื่อกี้ผมซุ่มเอาได้สองตัวอยู่นี่ตัวสวยๆอยู่นะ
โอ้ครับโอ้ตรงนั้นตัวใหญ่ครับตรงกลางตัวใหญ่
อ๋อ จะกลับแล้วเหรอครับเนี่ย
จะกลับแล้วครับนี่ครับ
โอ้โห
กะว่ามันยิงเล่นๆแล้วเต็มเป่าแล้ว
<laughs> ตรงตรงนู้นลอยเยอะเลยแต่ว่ามันตัวเล็ก
โอ้โห
ผมว่าโทรหานาเล็กก่อนเลย
ก็ว่าลืมเอาโทรศัพท์มาอีกเรียบร้อยเลยทีนี้
<laughs>
ค้นกระเป๋า
ครับ
ยืนยืนอยู่ตรงเนี้ยพี่
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับนาเล็กเต็มกระเป๋าแล้วครับไปแล้ว <laughs> เสียอย่างเดียวมันล่มตอนนี้ เดี๋ยวล่อล่มเบิดนะผมไม่ได้พี่ยอด
ได้ไปไม่ได้ตัวฟ้ามือ ผมก็ได้ตัวฟ้ามือตัวเดียวเมื่อกี้
ได้สองสามตัว
ลอยออกจากหมองรอบเขาอะ
นี่เศร้าล่มเลยเดี๋ยวบอกลายเลย
เศร้าลมมันสิขึ้นมาเต็ม